มันเป็นส่วนดังส่วนเดิมนะคะ
ครับ มาเลยก่อนนะ
เนี่ยเริ่มลูกที่หนึ่ง
เหมือนเดียวต้นโหนนั่นแต่แล้วแต่เดี๋ยวไม่ได้เอาไว้
อันนี้เขาตรงนี้เขาเรียกว่าสายเลือดนะคะ แล้วก็พอวันที่สองพอไว้ค่ำคืน คืนที่สองก็จะออกมาประมาณนี้
จะแดงขึ้น
ก็จะไม่ขึ้น อันนี้วันที่หนึ่งนะคะ วันที่สอง พอวันที่สามก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ พอวันที่สี่
ที่สี่
ก็จะประมาณนี้ พอวันที่ห้ามันก็จะเริ่มดำ
เริ่มดำ
แต่ว่าดำถ้าหากว่าเราเก็บในลักษณะของสายเลือดนะคะ มันก็จะมีความหวาน
สร้างรายได้ให้ค่อนข้าง ยั่งยืนให้กับเกษตรกรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้
แล้วก็จะให้เป็นคุณภาพที่ส่งออกจริงๆ เพราะว่าเหมือนกับว่าจะรองรับตลาดส่งออกอย่างเงี้ยค่ะ
ในตรงนี้ที่ว่าจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มกันเริ่มมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
จริงๆแล้วรวมกลุ่มเล็กๆอะค่ะมาสัก 3-4 ปีแล้วพี่วันนะก็ประมาณ 3-4 ปี
สวย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นมา จะทำให้ราคาเราพยุงราคาสูงขึ้น นะคะ เนี่ยลูกแบบนี้ ดำ
เบอร์ใหญ่ ราคาหนึ่งแล้วก็เบอร์เล็กราคาหนึ่งตั้งเอาไว้แล้วก็ทำกิโล ตอนนี้เรามังคุดเราเริ่มสุกได้ระยะหนึ่ง15วันถึง20วันแล้วค่ะ ผลผลิตตอนนี้ จากกลุ่มเราก็ประมาณตันครึ่ง ค่ะ ราคาก็ยังประมาณ45บาท ถึง47บาทประมาณนี้ค่ะ ในการคัดเกรดนะคะ
มังคุดทิพย์พังงานะครับ เป็นมังคุดที่มีลักษณะผลนะครับ ผลสีน้ำตาลอมแดงนะครับ แล้วก็ เนื้อนะครับ เนื้อจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากมังคุดที่อื่นนะครับผม พื้นที่ปลูกนะครับประมาณ 13,000 กว่าไร่นะครับ ผลผลิตรวมก็ตกประมาณสัก 7,000 กว่าตันนะครับ ซึ่งนะครับจะสามารถ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ ทั้งจังหวัดนะครับ ประมาณนะครับ200 กว่าล้านบาทนะครับ ทั้งจังหวัดนะครับผมครับ
มีการส่งเสริมในช่องทางการขายของเกษตรกรยังไงบ้างครับ
สำหรับช่องทางการขายนะครับ ขณะนี้นะครับ เกษตรกรที่รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมีการประมูลนะครับพ่อค้าจะมาประมูลสินค้าใน พื้นที่เลยนะครับ มาพื้นที่ ในพื้นที่ของเกษตรกรเลยนะครับ แล้วก็ ซึ่งจะสามารถ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เกษตรกรส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีการขายออนไลน์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมี น้องๆเยาวชนนะครับ ผู้ที่เขามีความเก่งในเรื่องเทคโนโลยีเขาก็สามารถช่วยเหลือกลุ่มในการจำหน่ายนะครับ ผลผลิตอีกทางหนึ่งในการจำหน่ายออนไลน์ครับผม
ครับจุดเด่นของมังคุดทิพย์พังงานี่มีจุดเด่นยังไงครับ